สนับสนุนโดย The Fabric อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม เก้า สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง TURUNMUTHU นะครับผม วันนี้พามาชม Mitsubishi Xpander Cross ก่อนเปิดตัวนะครับ ว่าตัวรถนั้นที่ Minor Change มาใหม่นั้นมีอะไรที่เป็นนำเสนอในด้านดีไซน์ใหม่บ้างนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับผม Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ Minor Change นะครับผม มากับด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงใหม่และภายในที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผม ในส่วนของด้านนอกนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ของตัวรถด้านนี้ก็จะมีในเรื่องของด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ในเรื่องของไฟหน้านะครับผมที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ก็จะออกแบบคล้ายๆมีหน้าตาคล้ายๆกับค้อนนะครับผมเรียกว่าเป็นค้อนที่วางซ้ายกับวางด้านขวานะครับ พร้อมกับพวงมาลัยนะครับที่ออกแบบใหม่ เรียกว่าอันเก่าและกันแบบ Pajero Sport นะครับ ด้านหน้านะครับผมก็มีไฟหน้านะครับออกแบบในธีมของ Mitsubishi นะครับผมพร้อมไฟ Daylight Daytime Running นะครับผมล้อแม็กใหม่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมราวหลังคานะครับไว้สำหรับบรรทุกจักรยานหรือแลกสัมภาระนะครับ มิหนำซ้ำตัวนี้นะครับผมยังมาพร้อมการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมกับโป่งล้อนะครับที่ดีไซน์ให้รถดูเหมือนบึกบึน พร้อมกับชายล่างด้านล่างนะครับ ป้องกันการเลอะโคลนออกแบบกันชนนะครับผมหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ด้วยกันแข็งอลูมิเนียมนะครับ และสามารถให้รถเนี่ยลุยทางฝุ่นได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่จริงๆผมว่ามันคล้ายกับ Revo ตัว จี อาร์ เนาะลุยทำสภาพคล้ายกันเลยนะครับ ตัวรถนั้นถูกปรับให้สูงขึ้นนะครับผม ในด้านของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ และในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ก็ปรับสูงขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับโช้คอัพปรับปรุงใหม่นะครับ ให้มีความสูงขึ้นและความนุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นนะครับ ในส่วนของเทคนิคที่การปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะครับ คอนโซลหน้านะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ มีการบุนุ่ม แล้วก็ด้านไมค์นั้นเป็นไมค์แบบดิจิตอลที่ออกแบบใหม่นะครับ ส่วนของพวงมาลัยนะครับผมปรับสูงต่ำนะครับได้นะครับและเข้าออกได้สี่ทิศทางแล้วนะครับส่วนเครื่องเสียงเป็นแบบใหม่นะครับพร้อม Apple CarPlay และระบบแผนที่นำทางนั่นเองนะครับอาจจะเป็น Google Map นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีแผนที่มาในระบบรถนะครับส่วนแอร์นะครับเป็นแบบดิจิตอลพร้อมกับระบบ Cool Max ปุ่มเดียวเย็นรอบคันด้วยความเร็วของลมแรงนะครับพร้อมกับวัสดุบุฉนวนในห้องเครื่องและฝากระโปรงให้ห้องเครื่องนั้นมีเน้นความเงียบสงบในการขับขี่นะครับ แต่ผมคิดว่า ก็รู้ๆกันเนาะมันก็ไม่ได้เงียบมากอ่ะจริงๆแล้วส่วนเบาะนั่งนะครับมาในส่วนของเจ็ดที่นั่งนะครับพับแบบแบนราบได้นะครับให้เป็นแบบขนของและแบบยาวได้แล้วก็น้อยได้นะครับพร้อมกับช่องเก็บรองเท้าด้านเบาะผู้โดยสารคนขับไอ้คนนั่งนะครับผม และกล่องเก็บของช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี นะครับทุกตำแหน่งหลังเบาะนั่งคู่หน้ายังมีช่องใส่หนังสือและแท็บเล็ตหรือว่ามือถือหลายช่องนะครับสารพัดช่องเลยอันนี้นะครับ มาพร้อมกับ auto brake hold นะครับไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ฟังก์ชันใหม่ที่มีมานำเสนอคือ Cruise Control ผมว่ามันมีอยู่แล้วในตัวเก่าแน่นอนนะครับพร้อมกับระบบการขับขี่ระบบควบคุมช่วยการขับขี่เข้าโค้งให้เกิดความสมบูรณ์แบบนะครับถ้าไม่มีระบบนี้รถจะออกไปนอกโค้งใช้ตีโค้งที่กว้างอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ด้านเรือนไมล์นะครับผมก็มีการออกแบบนะครับให้มันดิจิตอลมากขึ้น ส่วนช่วงล่างให้กับการกระชับในการขับขี่นะครับขับขี่นุ่มนวลนะครับให้ความชวนฝันในการที่เป็นแบบรถออฟโรดเล็กๆนะครับส่วนตัวรถนั้นแน่นอนครับมากับสีส้มนะครับหลังคาดำนะครับแล้วก็สีเงินนะครับผมและสีเทานะครับ ไม่น่าไม่พลาดกับสีขาวและหลังคาดำนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นไทยนั้นไม่แน่ใจว่าจะมีหลังคาดำหรือเปล่านะครับผมถ้ามีหลังคาดำมันก็ออกแนวและให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับและเป็นทางเลือกใหม่ของเทรนด์ยุคนี้ที่เอาสีมาตัวล่างนะครับพร้อมกับหลังคาดำต้องรอดูนะครับมิตซูประเทศไทยจะให้หลังคาดำมาหรือเปล่านะครับจากโรงงานแต่ไม่แน่ครับ Pajero Sport ก็มีหลังคาดำมาแล้วนะครับ Xpander Cross ทำไมจะมีหลังคาดำบ้างไม่ได้จริงไหมครับ ทีนี้มาถึงช่วงนะครับทำนายราคานะครับผม ทำนายทายทักราคาผมคาดเดาว่าตัวเนี้ยราคาน่าจะ เออทุกคนว่าเท่าไหร่ลองเดาในคอมเมนต์กันดูดีกว่าแล้วมาดูว่าเวลาเราเปิดตัวแล้วใครถูกผมว่าราคามันน่าจะไม่เกินเก้าสามเก้าครับเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นราคาเท่าเดิมถ้าเกิดขึ้นน่ะผมว่า เพราะว่าไอตัว Veloz มันแค่แปดเจ็ดห้าเองนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน มันกำลังพังมันก็แพงกับเขาแล้วนะครับผมถ้าขืนแพงมากกว่านี้ผมว่ามัน ไปยากนะครับตลาดเพราะทุกวันนี้คุณสังเกตได้ว่า Veloz นั้นวิ่งกันให้เกลื่อนเมืองเลยนะครับ ถ้า Xpander Cross อยากได้ยอดผมว่าจริงๆควรจะลดราคาลงมาด้วยซ้ำถูกปะ ต้นทุนก็อาจจะลดไม่ได้แต่ในหลักการเป็นจริงเมื่อคู่แข่งตั้งเท่านี้คุณจะซื้อแพงกว่ากันตั้ง ห้าหมื่น ก็แล้วแต่ชอบดีไซน์เนาะถ้ามีลูกค้าซื้อส่วนคนที่ดูราคาเป็นหลักไม่ซื้อแน่นอนเราต้องมาดูว่าเขาจะทำราคาเท่าไหร่เราคาดเดาไว้ที่เก้าสามเก้านะครับรอวันเปิดตัวอีกทีนึงว่าจะถูกหรือไม่นะครับถ้าเราทายถูกนะครับผมเรามาคุยกันใน คลิปที่รถเปิดตัวนะครับว่าช่องของเราจะมีความแม่นยำเรื่องราคาที่เราเดากันเล่นๆแค่ไหนนะครับผม ก็ในส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเอามาให้ดูก่อนที่รถจะเปิดตัวนะครับว่ารถมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้ารถเปิดตัวแล้วจะนำมาให้ชมกันอีกครั้งสวัสดีครับ